โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม นี่ คลิปนี้ก็พามาอยู่ท่ามกลางป่าอ้อยครับ ไร่อ้อยนะครับผม พื้นที่ประมาณ 100 กว่าไร่เนี่ยบ่อยู่ดอกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งรถอัดใบอ้อยนะครับผม แล้วก็รถกวาดใบอ้อยนะครับ ไงกรุบเลยครับพี่น้อง รถผมจอดอยู่พู้น ผมย่างเข้ามาบักไกลครับ เอ๊ะ ไม่เห็นฝุ่น เอ้ย บ่เห็นรถเลยครับ เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้เบิ่งครับ นี่ครับ โดนๆ ได้เห็นแบบนี้ครับ รถเฮ็ดงาน ไงกรุบนะครับ พื้นที่อยู่นี่ประมาณบ่ต่ำกว่า 200 ไร่ครับ ประเมินจากสายตาครับ เพราะว่ามันกว้างสุดแสงหูแสงตาเนี่ย ทิวถนนมานี่ยาวลงไปพุ้นครับ พุ้นนะ นี่ครับ รถไถคลาสนะครับ คันใหญ่แฮงครับ พร้อมเครื่องอัด ไงกรุบนะครับผม นี่ โอ้ บ่เห็นรถเลยครับ รถไถคันบักใหญ่นี่บ่เห็นเลย <laughs> โอ้ รถตู้แอร์เนี่ย ผมว่าแอร์นี่ คุณภาพของแอร์นี่ แม่นสิทนปานใดก็ใช้งานบ่โดนหรอกครับ <laughs> ผมว่าฝุ่นมันหลายแฮง ฝุ่นไปตันแผงไอ้พัดลมอิหยังมันแน่ครับ ผมว่าน่าจะมีปัญหาครับ เบิ่ง โอ้ ไงเหลียวบ่เห็นรถเลยครับเนี่ย จักร้อยแรงม้าว่ารุ่นนี่ ก็มีรถกวาดใบไปนำคันหนึ่งครับ นี่ครับ รถกวาดใบอ้อยนะครับผม อิเซกิน้องเล็ก เบิ่งแนวกวาดใบอ้อยเพิ่นเท่ขนาดครับ โอ้ เพิ่งเคยเห็นครับ ตื่นเต้นครับ ที่ได้มาเห็นเพิ่นทำงานแบบนี้ครับผม มีรถไถอยู่สองคัน คันหนึ่งกวาดใบอ้อยต้อมเข้าไป ให้มันเป็นคู่เป็นแถวจั่งซี้ครับ นี่เป็นแถว รถอัดก็แล่นอัดบัดนี้ โอ้ เข้าท่า โอ้ กวาดหล่อนเลยนะนี่ครับ แปนเลยไหม เบิ่งครับ โอ้ สุดยอดครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ท่ามกลางป่าอ้อยครับ สิได้ยินเสียงลมจักหน่อยเด้อนะครับ นี่ก็มาแต่หนองบัวครับ มาหนองบัว มาก็มาเห็นป่าอ้อยใหญ่ เห็นเพิ่นกำลังอัด พอดีอยากถ่ายพี่น้องให้เบิ่งครับ อยากให้พี่น้องได้ชมกันครับ ว่ารถอัดนี่มันเป็นจั่งใดนะครับผม อัดใบอ้อยครับ นี่ อันนี้เพิ่นกวาดใบครับ แต่ว่าผมบ่เข้าไปใกล้หรอก มันไง <laughs> อีเซกิ กี่แรงม้าครับเนี่ย โอ้ คือเท่เลยวะ อาจจะมีเสียงลมจักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ ครับ ไงแฮง เบิ่งครับ เบิ่งแนวกวาดครับผม โอ้ เฮ็ดเท่บ่ เป็นกงจักรกลมๆ ครับ กงจักรกลมๆ แล้วมีเหล็กเส้นซี้ออก เวลาเฮาแล่นไปมันก็หมุนต้อมเขาจั่งซี้ เข้าท่า เข้าท่าครับ คล้ายๆ คล้ายๆ ฝาครอบพัดลมครับ <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นอาชีพหลังจากตัดอ้อยเสร็จนะครับผม ตัดอ้อยเสร็จแล้วก็สิเหลือใบไว้ครับ ใบนี้เอาไปขายครับผม ขายได้คือกันนะครับ ราคาต่อตันก็สิอยู่ประมาณ 700 ถึง 1,000 ครับ แล้วแต่พื้นที่ ผมก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ ราคาใบอ้อย เนี่ยเพิ่นก็อัดจั่งซี้นะ เอาไปส่งโรงงานไฟฟ้าครับ ผลิตไฟฟ้ามั้งนี่ เอาไปหลอม เอาไปหยังพวกนี้แหละครับ คิดว่าเครื่องอัดคลาสนะครับ กับรถไถคลาส คันบักใหญ่เลยครับผม มาอัดเป็นก้อน ก้อนบักใหญ่เลย ก้อนหนึ่งบ่แม่นเคิ่งตันพุ้นบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ แต่ว่ารถมาใกล้แล้วผมสิย่างหนี <laughs> มันไงครับ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นแถวไว้จั่งซี้ เนี่ย โอ้ เข้าท่าครับ นี่ครับ เฮ็ดเกษตรนี่เป็นแบบอุตสาหกรรมเลยครับ เพราะว่ามันใหญ่ครับ บ่ว่าสิเป็นตอนตัด ตอนตัดกะเอารถตัดมาตัดเด้อครับ เพิ่นเป็นแบบนี้ รถตัดมาตัด ใบมันก็สิใหญ่อยู่ทั่วแปลงอ้อยครับ แล้วเอารถไถน้อยมาต้อมใบเขาจั่งซี้นะครับ นี่ มันก้อนละเกือบตันพุ้นบ่ครับนี่ ก้อนใหญ่แฮงครับพี่น้อง แน่นบ่ ไปเบิ่งครับ ป๊าด แน่นครับ โอ้ ก้อนละประมาณตันละครับเนี่ย เชือกที่เพิ่นมัด แน่นเลยครับพี่น้อง แน่นเลย เอาไปอัดฟางให้งัวเนี่ย เฮ้ย คักว่ะ <laughs> อันนี้ก็น่าจะมีรถมาขีบใส่อีกที่นึงครับ ความกว้างก็สิประมาณ เมตร 50ครับ ถึงบ่ เมตร 50เมตรหนึ่งกับอีก50ความยาวบ่แม่น2เมตร 2 เมตร 50เป็นบ่ครับนี่ ประมาณนะครับผมประมาณ การระยะเอาจากสายตานะครับผม1เมตร2เมตรประมาณ2 เมตร 50ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เอาตลับเมตรมา เพื่อความชัวร์ในด้านเทคนิค <laughs> แต่ว่าไอ้กะเอาให้เบิ่งครับนี่ เพิ่นตัดแล้วแล้วมันก็สิเป็นใบยายอยู่ รถมากวาดเราก็มาอัดเอา โอ้ไงกรุ๊บครับ ตู้แอร์รถนี่เป็นตะบ่ทนให้เว้ย ฝุ่นหลายขนาดครับ เบิ่งครับ รถไถคลาส สีเขียวอ่อนๆครับ แล้วก็สีแดงกระทะนะครับผมสีแดงอยู่กระทะ โอ้เดี๋ยวผมลบกันฝุ่นหลายแห้ง ถ้ารถบ่มีตู้แอร์นี่เอาการอยู่ครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากครับ มาแล้วมาแล้ว ครับ แล้วผมลบก่อน นี่ครับ เขาก็แล่นความร่องไปครับแล่นกลางร่องแนวอัดมันมีไล่อัดไปครับ โอ้ ประมาณ100กว่าแรงครับก็บ่ถึง200หรอกครับรถไถคันนี้ เอ๊ะฝุ่นผมเฮ็ดจั่งใดวะ นี่ผมจะไปลี้อยู่แก่ใดของโลก มาแล้วครับ พายุทรายครับ หลบก่อน โอ้ย หมวกตกครับ ไงคุบครับผม เครื่องอัดนี่บ่เห็นเลย <laughs> นี่แล้วพูดลำบากนี่แล้วพูดลำบาก รถไถน้อยนี่แหละครับแล่นกวาดใบน้ำก้นนี่แหละไงแห้งครับ โอ้ยไงครับเดี๋ยวเครื่องดีสุดครับ สมรภูมิฝุ่นครับ นี่เห็นบ่แนวกวาดใบเพิ่น มีกงจักรขางละ4ตัวครับ นี่ แจ๋วครับผม เออขอท่าขอท่าครับ นี่ครับ กวดแล้วหน้าตาเป็นประมาณนี้ กวดหล่อนดีอยู่ครับนี่ เป็นเครื่องทุ่นแรงครับ โอ้ คือยกเท่ครับวะ ยกปีกขางมันขึ้นครับ เอาลงแล้วครับ ถ้าผม ราคารถไถกับเครื่องอัดนี่นะครับ ผมว่าไอ้3 ล้านหาบ่อยู่หรอกครับ รถไถก็สิประมาณ2 ล้านกว่าครับ รถไถ2 ล้าน 3 ล้าน เครื่องอัดอีก โอ้ 3 ล้านหาบ่อยู่หรอกครับ แต่ว่าแถวนี้บ่ค่อยเล่นกันนะครับผม รถไถคลัตช์ ส่วนมากเล่นจอห์นเดียร์ คูโบต้า รถรุ่นอื่นไปครับ ยันมาแม่งเสียแต่รถไถใหญ่ๆนี่ ว่าเพิ่นคือเล่นคลัตช์นะ แต่ว่าต่างประเทศเพิ่นก็นิยมนะครับ แบรนด์ก็เป็นแบรนด์อันดับต้นๆนะครับ อันดับต้นๆเลยครับ รถไถรุ่นนี้ ในต่างประเทศเพิ่นสิมักใส่กันนะครับนี่ แต่ว่าคูโบต้าไอ้ยันมานี่บ่รู้เรื่องหรอกครับ ต่างประเทศ นี่แต่แบบนี้ครับ เครื่องอัดนี่ก็ มาต่างประเทศด้วยกันครับ ลงทุนสูงครับเนี่ย มือหนึ่งอัดได้ประมาณจักก้อนครับเนี่ย อัดได้ประมาณจักตัน ได้ประมาณจักไร่ พื้นที่แปลงใหญ่ๆกว้างๆที่แล่นอัดอย่างเดียวครับ อัดแล้วน่าจะมาคีบใส่รถเอาไปขายครับ รายได้สองต่อเลยนะครับ ตัดอ้อยออกแล้วขายอ้อยแล้วมาขายใบต่อครับ แต่ก่อนเพิ่นก็ พากันจูดครับ จูดใบ ตัดออกแล้วก็พากันจูดใบครับ แต่ซุมื้อนี้ ทางโรงงานไอ้ไฟฟ้าอิหยังทำนองนี้ครับเพิ่นรับซื้อนะครับ ประมาณตันละประมาณ700ถึง1,000ครับ นี่ ไร่หนึ่งก็สิ ได้อยู่ประมาณตัน2 ตันนี่แหละครับ น้ำหนักใบมันก็บ่หนักปานใดครับ จะเป็น งานที่สร้างมูลค่าได้ดีเลยครับเนี่ย เบิ่งแล่นอัดแป๊บเดียวครับเนี่ยแล่น บ่ถือว่าช้าครับนี่ไปเร็วๆเรื่อยๆได้ครับ ครบก้อนปุ๊บมันก็ตัดออกมาก้อนก้อนก้อนมันก็ทิ่มลงเองครับ กวาดใบก็แล่นกวาดอยู่เพราะวันนั้นนะครับ นี่ อิเซกิ พวกข้อมูลผมก็บ่ได้สอบถามไอ้ไทรถครับคันจะเพิ่นเฝ้าก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกนะครับ ข้อมูล ไอ้ผมก็มาถ่ายให้ชมกันซื่อๆครับถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆ พามาเบิ่งการทำงาน การที่เพิ่นอัดใบอ้อยนะครับผมว่าเพิ่นใส่อีหยังแหน่ มันเป็นแบบใด ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกันครับ เที่ยเพิ่นฟ้าวผมบ่ถามเพิ่นดอก ก็พามาเบิ่งสิแหละครับนี่พาเบิ่งรถเพิ่นเฮ็ดงานครับ นี่ ไงกุ๊บ กลไกมันก็คล้ายๆรถอัดฟางทำบ้านน้ำธรรมดาน้ำบ้านเฮาแหละครับนี่ แต่ว่ามันให้ก้อนใหญ่ครับ ก้อนใหญ่กว่า เบิดนี่ก็บ่น้อยบาทเด้ครับเนี่ย อัดใบเบิดเนี่ย นะครับ ก็ ถือว่ารายได้ดีครับเนี่ยรายได้ดีเลยแต่ว่ามันลงทุนหลายครับ แล่นอัดแล่นอัดเลยครับผม เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ พามาเบิ่งรถอัดใบอ้อยครับก็สิได้ไป ธุระต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ